หลวงพ่อเทศไปนะครับสอนไปขายผลไม้ไปปลูกผักผลไม้ไปขายไปเนี่ยฮะหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อปัญญาก็ไม่เคยสอนก็ไม่เคยเป็นแบบอย่างหลวงพ่อได้เดือนหนึ่งเป็นร้อยล้านนะครับ แล้วอย่างนี้นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระสงฆ์ไหมครับ
แต่เอาตัวเลขมาจากไหนเดือนละ100 ล้านไปเอามาจากไหนมีหลักฐานไหม
หลวงพ่อเป็นคนพูดเองนะครับ ตอนที่เกิดม็อบนะครับ หลวงพ่อบอกว่ามีเงิน เป็นร้อยล้านนะครับแต่ละเดือนละเดือนนะฮะแล้วขาดยอดไปว่าเมื่อม็อบแดงเข้าม็อบเหลืองเข้าอะครับ
บอกว่ามันขาดไปทั้งหมดทั้งปีแล้วมั้งตอนน้ำท่วมบ้างตอนไอ้โลกไปมาบ้าง แต่ไม่เคยบอกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านเคยเห็นผมไปนั่งขายของที่ไหน
ผมเห็นหลายที่ครับสื่อทีวีก็ออกครับท่านเทศไปก็ขายไปครับ
ท่านขายอะไรผมไม่เคยเห็นท่านขาย
นะฮะ ผลหมากรากไม้ก็เช่าผลไม้นะครับนะฮะเทศไปขายผลไม้ไปอย่างนี้ครับเป็นแบบอย่างไหมฮะทำสวนทำไร่นะครับ นะฮะ
เอาอย่างนี้นะ
เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไหมครับ
ให้ท่านพูดก่อนนะ
อริยมรรคมีองค์8เนี่ยมี2ข้อติดกันเลยสัมมากัมมันตะกับสัมมาอาชีวะ ผมนี่ไม่ได้เคยเป็นคนไปนั่งขายแต่ผมสอนวิธีอาชีพอย่างนี้อย่างนี้ปลูกอย่างนี้แล้วไปขายอย่างนี้ไอ้นี่สอนแต่ถ้าไปนั่งขายเองทอนเองหยิบตังเนี่ยท่านหาภาพมาให้ดูหน่อย
หลวงพ่อพยอมครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้นะครับสิ่งที่มันมีอยู่คู่โลกมาก่อนพุทธศาสนาเนี่ยมันมีหมดเลยนะครับเรื่องศาสตร์เรื่องดูดวงเรื่องโหราศาสตร์อะไรต่างๆนะครับเรื่องรูปเคารพอะไรต่างๆแม้จนพระองค์อยู่ก็ยังเปลี่ยนโลกไม่ได้แล้ววันนี้มันก็จะมีอยู่ต่อไปและมันก็อยู่ไปจนถึงโลกนะฮะทุกยุคทุกสมัยนะครับหลวงพ่อ
สงสารหลวงพ่อไปยอมจริง
นะฮะ
ครับ
แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกเข้าใจโลกเข้าใจสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนมีอยู่สี่เหล่าพระองค์ก็ไม่ได้ทิ้งคนใดคนหนึ่งไว้ข้างหลังนะฮะพระองค์ก็ดูแลหมดสงเคราะห์หมดเขาอยากจะทำอะไรที่มันเป็นกุศลนะฮะเป็นความดีเขาบูชาแล้วเขามีความสุขนะฮะก็สงเคราะห์เขาไปถ้าเขามีสติปัญญามากขึ้นยกระดับความรู้มากขึ้นเขาก็เดินเข้าสู่วิถีแห่งความเป็นพุทธะ นะฮะทำไมหลวงพ่อจะต้องไปพูดทำลายเขาศรัทธาเขา นะฮะ
ยังไม่รูปปั้น
สิ่งที่ทำมันไม่ได้เป็นความชั่วความเลวนะฮะคนตื่นธรรมก็พูดอยู่ตรงนี้นะว่ามันไม่ใช่ความชั่วความเลว
ยังไม่รูปปั้น พุทธเจ้าไว้
นะฮะแต่มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาเพื่อที่จะรองรับความรู้สึกความนึกคิดสติปัญญาของเขานะฮะถ้าเขาพัฒนาขึ้นเขาก็ยกระดับขึ้นนะครับ
ให้ท่านพูดนะ
ท่านต้องเข้าใจนะครับเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ให้ท่านพูดให้ท่านพูดเอา M150 ให้ท่านอีกกระป๋องที่ท่าน ถามหมดแล้วครับเชิญครับพระคุณเจ้าครับ
เอาละอาตมาอยากถนอมเวลาเอาไว้ทำอย่างอื่น อยากถนอมเวลาไว้ทำอย่างอื่น
โอ้ ยตายแล้ว
ครับท่านครับ ได้ครับ
หลวงพ่อครับหลวงพ่อควรจะทำเรื่องการอบรมสั่งสอนเผย้แผ่พระเณร
โอ ย ยังไม่รู้ตัวอีก
ทำ ไมวัดหลวงพ่อนะไม่มีพระไม่มีเณร้
โอ
นะฮะหลวงพ่อไม่สอนพระสอนเณรแล้วสังคมก็โจมตีหลวงพ่อก็โจมตีคณะสงฆ์บิดเบือนพระสงฆ์อยู่เนี่ยใช้ร้ายพระสงฆ์อยู่เนี่ย
ย ตาย
คณะสงฆ์อยู่เนี่ย แล้วหลวงพ่อก็ไปยกย่องศาสนาอื่นหลวงพ่อยังมีความ
ได้
เป็นปูชนียบุคคลผมเคารพตลอดนะฮะตอนผมบวชใหม่ๆเนี่ย
เดี๋ยว หลวงพ่อพระพยอมครับท่านครับ
สามเณรใจสิงห์นี่คือไอดอลของผมเลยนะครับ
อยากถนอมเวลาไว้ทำ
ท่าน
แต่วันนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับนมัสการครับ
เจริญพรจ้ะสวัสดี
ครับนมัสการครับท่านบอกเสียเวลา
อยากอาตมาอยากถนอมเวลาไว้ทำอย่างอื่น
อยากถนอมเวลาทำอย่าง
คำถามนะครับว่าวันนี้เนี่ย กิจของการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นะครับกิจของการเผยแพร่ธรรมะ นะครับหรือของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องจะจำกัด เฉพาะสงฆ์ เป็นผู้เผยแพร่เท่านั้นฆราวาสอย่างท่านอาจารย์เบียร์เนี่ยสามารถกระทำได้และก็ทำได้ โดยความถูกต้องชอบธรรมด้วยได้หรือไม่ครับพระอาจารย์ครับ
ได้เพราะในอดีตก็มีมาแล้ว อย่างอาจารย์เสถียรโพธินันทะ
ครับ
ใครต่อใครเยอะแยะผู้หญิงก็ทำได้
ครับ ครับ
อาจารย์ที่ดังๆที่สอนน่าฟัง น่าเข้าใจ น่าเชื่อถือ อาจารย์สุจินต์บริหารสุวรรณเขต
ครับ ครับ
อาจารย์เนี่ยฆราวาสที่แตกฉาน เข้าใจ อย่างท่องแท้
ครับ
ย่อมได้ ทำหน้าที่เผยแพร่ช่วย พระสงฆ์ไปด้วย เพราะลำพังพระสงฆ์
อืม
ไม่พอที่จะให้ ชาวบ้านได้รับรู้แล้วยิ่งเป็นฆราวาสด้วยกันคุยด้วยกันนอนด้วยกันกินด้วยกันให้ธรรมะกันไป
ครับ
สบายเลย
อืมครับ อาจารย์เบียร์ครับนั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งเลยครับที่อาจารย์มีคำถามเนี่ยทำไมอาจารย์เบียร์ไม่บวช
ขอโอกาสครับท่าน พอดีว่าอาจารย์เนี่ยเคยจะไปบวชแล้วมันติดปัญหาเรื่องภาระหนี้สินทางโลก
ครับ
อาจารย์ไปบวชอยู่วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีไปเป็นพระขาวเรียบร้อยแล้วแต่เราพิจารณาตามธรรมแล้วเนี่ยไปติดไปภาวนาแล้วมันติดตรงที่ว่าเรายังมีภาระหนี้สินทางโลกอยู่ยังมีหนี้สินเราทิ้งให้พ่อแม่เรารับผิดชอบไม่ได้ก็เลยเดินทางกลับมากรุงเทพ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ละตั้งใจไว้ว่า3 ปีมันจะเคลียร์ทางโลกจบพอดีอาจารย์ก็เคลียร์มาแล้ว2 ปีซึ่งจะเหลือปีสุดท้ายก็คือปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายที่อาจารย์จะไปบวชแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงหลังออกพรรษาของปี68ซึ่งอาจารย์แผนทุกอย่างไว้จบหมดแล้วก็จะไปบวชในหลังออกพรรษาปีหน้าไม่ใช่ไม่บวชบวชแน่นอน
ครับ ครับ อาจารย์ครับในช่วง ผมมองถึงความแตกต่างท่านให้อาจารย์พยอมครับผมถึงมองความแตกต่างว่าข้อจำกัดของพระสงฆ์ นะครับ ไม่สามารถออกจาก พัทธสีมาวัดได้ในยามค่ำคืน ถูกไหมครับเพราะนั้นในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยในยามค่ำคืนหรืออาจจะไร้หรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นอุปสรรคของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งสู้กับฆราวาสในการที่จะเผยแพร่ได้ตลอด24ชั่วโมงเลย ไปพบปะหรือไปแตะเนื้อต้องตัวกับสีกงสีกาหรืออะไรเงี้ยได้อยู่ตลอดนี่คืออุปสรรคในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยเช่นกันหรือไม่ครับพระอาจารย์ครับ
ได้เปรียบกันคนละมุม
อืมครับ
ได้เปรียบกันคนละมุมฆราวาสทำแบบนั้นคล่องตัวสะดวกสบาย
ครับ
พระ ความน่าเชื่อถือความอะไรต่างๆก็เทมาที่พระ ถ้าเป็นพระดีนะ
ครับ ครับ
สบายเลยกินขาด ถ้าเป็นพระดีความเชื่อ ความน้อมใจเชื่อ ความที่ปฏิบัติแล้ว เห็นว่าทุกข์ลดลงแล้วก็ปลงใจเชื่อ สำหรับพระก็ได้อีกมุมหนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ตามนะ
ครับ
ขออนุโมทนากับอาจารย์ที่ตั้งใจจะบวชอามาคงเบากายเบาแรง ในการทุ่มเทเผยแพร่
ครับ ครับ
ได้ผู้ช่วยที่มือฉมังก็ดี
ครับ ครับ ทีนี้ก็จะเหมือนกันนะครับว่าการ วันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงในวัดนะครับวัดนะครับหลายๆวัดที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ของวัดในประเทศไทยด้วยซ้ำที่นะครับสนับสนุนในการสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ยถือว่าเป็นการผิดวินัยไหมครับอาจารย์ครับ
มันเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนที่ว่าถ้าไปมุ่งทำเพื่อเอาลาภเอาผล
ครับ
เอาเงินเอาทองเขา
ครับครับ
มันก็เป็น สาขาชีพอาชีพที่ไม่เหมาะกับสมณะเพศ
ครับ
ถ้า ทำไปด้วยแบบสมัยโบราณ มีการอิง อะไรที่เขาเรียกว่าเป็นอุบาย
ครับ
บอกว่าถ้ารับอันนี้ไปแล้วนะ ต้องไม่ด่าพ่อล่อแม่ใคร ต้องไม่ไปกินเหล้าเมายา
ครับ
เป็นข้อต่อรอง
อืม
ทำเพื่ออย่างนี้
อืม
ก็พอใช้ได้อนุโลมได้แต่ถ้าทำเพื่อเอาร่ำเอารวย เป็นอาชีพ มันกลายเป็นอาชีพที่ไม่ถูกกับภาวะเพศของตัวเอง